เป็นการเปิดใจครั้งแรกของอาบีปกชน อดีตผู้จัดการของนางเอกสาวจั๊กจั่นอาคัมศิริ หลังนางเอกคนดังและสามีเควัฒนายื่นฟ้องอาบีฐานหมิ่นประมาท กรณีอาบีสร้างข้อมูลเท็จทำนองว่าเคนั้นมีโลกสองใบคบหาผู้หญิงอีกคนทั้งที่กำลังจะแต่งงานกับจั๊กจั่นงานนี้อาบีที่เดินทางมายังศาลแขวงดอนเมืองเปิดใจพร้อมยืนยันว่า 15 ปีที่ดูแลจั๊กจั่นมามีความจริงใจหวังดีไม่เคยคิดร้าย และไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ในการทำงานอีกด้วยค่ะ
ตลอดเวลาเนี่ยยืนยันว่า ทำงานให้น้องมาเนี่ยด้วยความตั้งใจด้วยความหวังดีจริงใจมาตลอดจริงๆค่ะแล้วก็ ด้วยความที่เห็นเขาเป็นครอบครัวเราไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ใดๆเลย แม้แต่บาทเดียวอ่ะไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์จากน้องเลยตลอดเวลาที่ดูแลกันมาก็ยอมรับว่าก็คือเสียใจมากไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย
จันเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นจันรู้สึกว่ามันเป็นการ ทำร้ายความรู้สึกของเราทำร้ายจิตใจเราถ้าคนเรารักกันเหมือนคนในครอบครัวมีอะไรก็ควรจะเป็นห่วงพูดจากันดีๆไม่ใช่สร้างเรื่องสร้างราวแบบนี้เกิดขึ้นที่ผ่านมาอยู่กับเรา15ปีเนี่ยไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์เลยไม่เคยเอาเงินเราแม้สักบาทเลย จันก็อยากจะบอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่าที่ผ่านมาจันก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นมาตลอดนะคะ แต่พอมาถึงตอนนี้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจันขออนุญาตให้เป็นเรื่องของทนายนิด้านะคะ
ส่วนที่จั๊กจั่นเดินทางไปสอนออีกครั้ง ซึ่งใน Facebook ของทนายนิด้าได้โพสต์รูปคู่กับจั๊กจั่นพร้อมแคปชั่นว่าสถานีต่อไป ทนายคนดังเผยว่าที่เดินทางมาสอนอเพื่อแจ้งความร้องทุกข์เรียกร้องสิทธิ์แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ว่าเป็นเรื่องอะไร ส่วนเรื่องที่คู่กรณีจั๊กจั่นบอกว่า 15 ปีดูแลและรักจั๊กจั่นเหมือนคนในครอบครัว และที่สำคัญไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ในการทำงานนั้น ทนายนิด้าชี้แจงว่าคู่กรณีของสาวจั๊กจั่นพูดมาไม่เป็นความจริงแต่ในฐานะทนายก็ต้องออกมาปกป้องผลประโยชน์ของลูกความค่ะ ดีใจไม่น้อยค่ะนักร้องหนุ่มเก้าเกริกพลหลังศาลรับฟ้องในคดีที่เจ้าตัวยื่นฟ้องนักร้องลูกทุ่งเจนนี่รัชนกฐานละเมิดลิขสิทธิ์และละเมิดลิขสิทธิ์นักร้องนักแสดงต่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางเนื่องจากปี 2562 มีการนำเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวไปเผยแพร่ต่อสาธารณะโดยไม่แบ่งส่วนแบ่งตามที่ตกลงไว้ทั้งที่มียอดวิวถึง 371 ล้านวิวโดยเจ้าตัวเปิดใจแต่กลับไร้เงาสาวเจนนี่ปรากฏตัวที่ศาลเนื่องจากสาวเจนนี่กำลังพักรักษาตัวหลังไปทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วก็กรีดตาค่ะ
ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าพี่เขาพูดแบบ ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ครับ แล้วก็สีหน้าก็ดูออกแล้วก็มาเปิดเผยส่วนรายได้ของเลิกคุยทั้งอำเภอแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยแบบหลักฐานนะครับ มันสามารถบอกกันได้ว่าสลิปของเพลงนี้ รวมทั้งหมดรายได้เท่าไหร่ แต่พี่เขาแค่พูดแบบปากเปล่าครับ ผมก็ไม่มีความจริงใจครับ พี่เขาก็ได้เสนอมา 100,000 บาทครับผมเพื่อยุติคดีแล้วก็ ทุกเรื่องครับ จริง ๆ ผมก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องแล้วครับผมก็อยากจะทำบุญไปตั้งแต่ตอนที่เขาเอาเปรียบผมแต่แรกเลยผมก็อยากทำบุญไปแล้วอะ
อืม
แต่มันมาเป็นประเด็นตรงที่เอาพ่อแม่ผมไปโพสต์นะครับ เนี่ยผม
อืม
ติดใจตรงมากเลยครับ ที่แบบเอาให้คนอื่นไปด่า คือเก็บไว้เป็นปีแล้วครับ ผมก็ ดำเนินคดีต่อไปครับผมครับ ผมเพิ่งไปเห็นมาส่วนของภาพยนตร์ครับพี่
อืม
ที่เขาได้ขายเพลงไปเป็นเพลงชื่อเพลงเนี่ยแหละเพลงที่ผมโดนเอาเปรียบครับ
แล้ว เออ
เป็นหนัง อะไรแล้ว ที่พ่อค่อมแสดงอะครับจำไม่ได้
อ๋อ
เอาเพลงนี้ไปขายแล้วเปิดเสียงผมวนไปเลยครับแล้วแบบไม่ได้ขออนุญาตผมเลยนะครับ ไม่ได้บอกผมเลยตรงนี้น่าจะแบบอาจจะเป็นอีก คดีความหนึ่งครับ
คำไม่ออกเลยล่ะค่ะ ตลกชื่อดังเจี๊ยบเชิญยิ้ม หลังบ้านสวนกระท่อมไม้ไผ่เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ย่านปทุมธานี เกิดไฟไหม้วอดทั้งหลัง คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
แต่แปลกมากแล้วถังแก๊สมันไม่ระเบิดนะมันไหม้หมดเลยแต่มันไม่ระเบิดอะครับทั้งที่ข้างในก็มีแก๊สด้วย นั่นก็ไม่ก็ถือว่าเป็นโชคดีไปแล้วไฟมันก็ลมมันก็ไม่ได้พัดไปทางบ้านเขามันพัดเข้ามาที่ที่ของเราเท่ากับลูกไฟมันก็พัดมาที่ที่ของเราเนี่ยมันลุกแป๊บเดียวเองครับมันเป็นไม้ไผ่พอลุกเสร็จปั๊บมันไหม้หมดเลย
เจี๊ยบเผยอีกว่าชีวิตของคนในบ้านสำคัญกว่าสิ่งต่างๆที่หายไปกับไฟ ซึ่งมีเพียงผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนบริเวณดังกล่าวตนคาดว่าจะปรับมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นธุรกิจที่ตนทำอยู่ค่ะ